โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ ตามหัวข้อเลยนะครับ พันเร็วยกหนักคืออะไร พันเร็วนะครับ ในที่นี้ผมพูดถึง strap strap แล้วก็ส่วนใหญ่เลยประมาณ 99% จะพูดเป็นท่า deadlift นะครับ strap นะครับเพื่อนๆทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นอุปกรณ์นะครับที่ช่วยให้เราประหยัดแรงกำมือไปเยอะมากนะครับ ช่วย protect มืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ มีประโยชน์หลายอย่าง แต่จะเสียอยู่ข้อเดียวก็คือเราจะต้องเสียเวลาในการพันมากอยู่นะครับ บางคนนะผมเคยเห็นเลยนะเข้ายิมไปปุ๊บอ่ะเล่นท่า deadlift ใส่ใส่ใส่เตรียมแล้วก็กว่าจะพันเสร็จนะครับ ทำใจอยู่นานนะฮะทำใจอยู่นานกว่าจะพันนะฮะ
2 hours later.
โอ้โหมึงเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ยแม่งช้าชิบหายเลยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในระหว่างที่เพื่อนๆกำลังพัน strap อยู่เนี่ยคุณเสียพลังงานไปทุกวินาทีนะครับทุกวินาทีที่เรากำลังก้มลงไปเนี่ยงอลงไปเนี่ยเราเสียแรงหมดการพัน strap ถือเป็น skill อย่างหนึ่งนะครับเหมือนขับรถเลยขับให้เก่งนะครับยิ่งคุณขับให้เก่งคุณก็จะไปถึงที่หมายได้ไวขึ้นประหยัดเวลาได้มากขึ้นผมก็จะมาขอแนะนำวิธีการพัน strap วิธีพัน strap นะครับที่มีประสิทธิภาพสุดเลยนะครับคือพันสองข้างพร้อมกันนะครับอย่าพันทีละข้างพันสองข้างพร้อมกันแล้วก่อนจะพันเนี่ยเล็งก่อนนะครับเล็งว่าถ้าเราก้มลงไปปุ๊บ เราจับอย่างนี้ได้เลย เสร็จ เอาแบบนี้นะครับไม่เอาแบบว่า ยืนยืนแล้วก็ เอ๊ะตรงไหนดีวะ ไม่เอานะครับอย่างนี้ช้าแล้วก็จะเสียแรงเนี่ยก้มแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว แทนที่คุณจะยกได้200กิโลคุณอาจจะยกได้เหลือแค่180เพราะว่าคุณเสียแรงในการก้มพันมากนะครับเราก็ ยืนเลยนะครับยืนเล็ง ให้ดี ฟึบ จบเตรียมยกนะครับเห็นไหมผมใช้เวลาเนี่ยอาจจะประมาณไม่ถึง2วินาทีในการพันนะครับแล้วก็พร้อมยกได้เลยไม่เอาเสียเวลาพันผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูนะครับลองพัน strap ฝึกพันให้เก่งอย่าเสียเวลามากในการก้มลงไปพันแล้วเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าแรงที่เราใช้ในการพันเนี่ยเราสามารถเอาเวลาและแรงตรงนั้นเนี่ยไปยกได้มีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะลองฝึกดูนะครับมันเป็น skill อย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกมันเหมือนขับรถนะครับฝึกพัน strap ให้เก่งแล้วก็จะเห็นประสิทธิภาพแน่นอนครับ